อย่างบล็อกเชนเนี่ยก็แน่นอนนะครับปัจจุบันเองเนี่ยมูลค่ามันประมาณสัก หนึ่งหมื่น กว่าล้าน billion สหรัฐ
อืมอืม
นะครับซึ่งก็เติบโตต่อต่อเนื่องนะครับซึ่งจนถึงปี สองพันสามสิบ เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตมันปีละเกือบ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เฉลี่ยต่อปีนะครับพี่วิทย์ซึ่งก็เลยมองว่าจริงๆ อนาคตของมันเนี่ยจริงๆ ปัจจุบันมันอาจจะยังหลายๆ คนอาจจะรู้จักกันในเชิงของพวก digital asset
อืม
แต่จริงๆเนี่ยบล็อกเชนมันไปอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมมาก
กองนี้มันไปทดสอบ winter มาแล้วนะครับ
โอเค
แล้ว
โอ้โหเริ่มต้นเจอเลย
ใช่แล้วแล้วก็แล้วสุดท้ายก็กลับมาได้หมายถึงว่ากลับมาเจอ
เออ อืมอืม
summer อีกครั้งหนึ่ง
อ่าอ่า
นะครับก็ก็ต้องบอกว่าปีกองนี้เป็นปีที่แล้วเนี่ยเป็นกองที่ผลตอบแทนสูงที่สุดในบรรดากองทุนทั้งหมด
โอ้จริงเหรอฮะ
ในประเทศไทยนะครับบวกมา
ว้าว
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าตลาด เข้าใจแล้วว่ามันมีทั้งคนดีและไม่ดี ถ้าเราลงทุนกับคนที่ดีเรามั่นใจเราเลือกคัดเลือกแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีบล็อกเชนหัวใจอ่ะมันเป็นของดี